สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่าข่าวนะคะ ตอนนี้ฮอตฮิตสุดๆ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากนอนโช จาดอนซานโช นักเตะผีแดงหัวใจสุดหล่อของพวกเรา ก่อนจะเข้าบทสัมภาษณ์ของ The Boss Ten Hag นะคะ ขอเท้าความกันสักนิดนึง แมตช์ที่แล้วที่แมนยูเจอกับชาลีฟในยูโรปาลีก ซานโชยิงประตูทำให้แมนยูขึ้นนำไปก่อน1ประตูต่อ0และเขาก็นำสนับแข้งที่แฟนบอลตัวจิ๋วให้มาในวันก่อน ชูขึ้นมาแสดงความดีใจสร้างความอบอุ่นหัวใจกับแฟนบอลกันยกใหญ่ และพี่โดก็ยิงจบสกอร์อีกลูก จบเกมที่ชนะ 2-0 ค่ะ มาฟังกันว่าบอสเทนฮากกล่าวถึงเรื่องนี้ว่ายังไง บอสนะคะบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็เริ่มเกมกันอย่างยากลำบาก เพราะว่าคู่แข่งของเรานะคะเล่นแบบ direct และเราก็เก็บบอลจังหวะ 2 ไม่ได้เลยตั้งแต่เริ่มต้นเกม ผมว่าหลังจากที่พวกเราเริ่มตั้งทรงใหม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางฝั่งซ้าย เราเริ่มเล่นกันระหว่างเส้น แล้วก็ทำประตูสวยๆไปได้ในที่สุด และตั้งแต่โมเมนต์นั้นเป็นต้นมา เราควบคุมเกมได้ทั้งเกมเลยล่ะ แล้วก็เหตุผลที่เราได้คลีนชีทในวันนี้กันนะคะ เพราะว่าเราครองบอลได้ดีมาก และเราก็ป้องกันได้ดีด้วย ด้วยการที่ราฟาเอล วารานเป็นผู้นำ เขาสามารถทำให้ทุกคนไปอยู่ในจุดที่ถูกต้อง เขาก็ยังเล่นด้วยกันได้ดีมากกับลิซานโดมาร์ติเนส กองหลังของเราทั้งสองคนนี้ทำหน้าที่กันได้ดีมากๆเลยล่ะ มาถึงคิวบอสพูดถึงน้องโชของเรากันบ้างแล้วล่ะ ผมถูกใจเขามากเลยครับ ได้อีกประตูแล้ว จริงๆแล้วเขาก็ทำไว้หลายประตูแล้วนะ ตั้งแต่พรีซีซั่นนู่น แล้วเนี่ยก็เป็นประตูที่ 3 ของเขาในซีซั่นนี้แล้วด้วย และแถมเขายังมีส่วนช่วยในการทำประตูของบรูโน่ที่เซาท์แฮมป์ตันอีกต่างหาก ผมว่าเขาเล่นได้ดีเลยล่ะ แต่เขายังสามารถพัฒนาได้มากมายมากขึ้นกว่านี้อีก เพราะว่าอะไรนั่นหรอ เพราะว่าเขามี skill หลายด้านมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าหากเขามีความเชื่อมั่นมากกว่านี้ ผมเชื่อว่าเขาจะทำได้ดีกว่านี้มากเลย ต่อไปนะคะ บอสของเราพูดถึงพี่โดค่ะ บอสบอกว่าพี่โดต้องการประตูลูกนี้มากๆ ซึ่งจริงๆแล้วเขาเกือบทำได้แล้วก็เข้าใกล้หลายครั้งมากแล้วด้วย พวกเราดีใจแล้วก็มีความสุขไปกับเขานะครับที่ในที่สุดเขาก็สามารถบรรลุประตูได้สักที ทั้งทีมเนี่ยอยากให้เขาได้ประตูลูกนี้มากๆ และทุกคนก็รู้อยู่เต็มอกนะครับว่าโรนัลโดจะทำได้ มาฟังน้องโชให้สัมภาษณ์กันบ้างค่ะ เขาบอกว่าเปิดซีซั่นมาก็แพ้เลยเนี่ย มันเป็นผลงานที่น่าโมโหมาก เพราะฉะนั้นพวกเราจึงรู้ดีว่าแมตช์เนี้ยยังไงพวกเราก็ต้องชนะให้ได้แบบ must win เลยทีเดียว ซึ่งผมเองก็แฮปปี้แล้วก็ปลื้มปิ่มกับประตูนี้มาก แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่เราเก็บ 3 แต้มกลับบ้านได้ต่างหาก ซึ่งผมเองก็จะทำหน้าที่อย่างหนักเพื่อทีมของเราต่อไปครับ งุ้ยตะลักน้องโชยังพูดถึงพี่โดด้วยนะคะ น้องบอกว่าเวลาพี่โดทำสกอร์ได้นะ ความมั่นใจเขาก็จะฟื้นฟูแบบมาเต็ม แล้วประตูที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ก็จะตามมา พวกเราอะแฮปปี้กับเขาสุดๆน้องน่ารักน้องเชียร์พี่โด นักข่าวตัวดียังถามต่อนะคะ ว่ารู้สึกยังไงที่ไม่โดนเรียกไปติดทีมชาติน้องโชใจหล่อของเราก็บอกว่าจริงๆทีมชาติก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของเขานะ แต่ว่าโชคร้ายที่พวกเขาไม่เรียกผม ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าผมก็จะโฟกัสกับตัวเอง แล้วก็ทำงานหนักไปเรื่อยๆนั่นแหละครับสิ่งที่ผมจะทำทัศนคติดี <laughs> แถมเอาใหม่ทัศนคติดีแถมยังเล่นดีอย่างเงี้ย ก็เหมือนเป็นการตบหน้าโค้ชไกลๆนะ